อ่าสวัสดีครับญาติมิตรแฟนครับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บส้มตำครับมื้อนี้เนาะ ผักกรอบๆไก่ย่างนะครับ แล้วก็มี ทะเลลวกจิ้มนะครับน้ำจิ้มเอ้าบ่บ่หลายอย่างครับ มาลงมือแซ่บกันเลยครับข้าวเที่ยงกันนะครับมื้อนี้ ตามนี้ตามเกิดครับ อ่ะใส่ส้มตำนี่นะก่อน แซ่บๆครับ อืม แบบทุกต้อง แซ่บพี่น้อง อืม หมูกรอบๆลงลงไป อืม แซ่บ ยำในก็แซ่บครับส้มตำ อืม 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 แซ่บพี่น้อง แซ่บจนแบบที่ว่า ถ้ามีคนมาดึงหูออกตอนนี้ว่าดิ โอ้ยอย่ามาหยอกนะผมนะแซ่บ อืม จำกันเด้อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับช่องบ่าวเอกพาแซ่บ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับ ขอบคุณ ญาติมิตรแฟนครับที่ติดตามนะครับ ไปกินบ่แซ่บอยากกินข้าวแซ่บ กดติดตามช่องบ่าวเอกพาแซ่บไว้ครับ สิพากินแซ่บๆครับ เอาโอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ